ตำนานเซียนปีศาจสะท้านภพหมัวเทียนจีบทที่ 1270 รอยประทับชีวิต เมื่อบุรุษชุดเขียวได้ยินเช่นนี้ประกายแสงสีม่วงบนร่างพลันอ่อนลงเล็กน้อย แต่ก็ไม่ได้ผ่อนคลายท่าทีระมัดระวังลงไปแม้แต่น้อย ท่านคงเป็นกังวลว่าพวกเราจะฉวยโอกาสที่ท่านกำลังอ่อนแอหลอมขัดเกลาและควบคุมท่านอย่างสมบูรณ์กระมัง ตอนนี้ข้าสามารถรับรองได้ว่า นับจากนี้ไปหลิ่วหมิงจะไม่ย่างเท้าเข้าไปในกรงมิติโดยไม่ได้รับอนุญาตอีกต่อไป ทว่าในทางกลับกัน ในฐานะที่ท่านเป็นวิญญาณอาวุธก็ต้องไม่ดูดซับพลังปราณของหลิ่วหมิงอีกต่อไปเช่นกัน ด้วยวิธีนี้พวกเราก็สามารถอยู่ร่วมกันภายในร่างของหลิ่วหมิงได้ชั่วคราวโดยไม่เกี่ยวข้องซึ่งกันและกัน ท่านคิดเห็นอย่างไร เมื่อบุรุษชุดเขียวได้ยินเช่นนี้ บนใบหน้าที่เดิมทีไร้อารมณ์ก็อดเผยสีหน้าลังเลขึ้นมาไม่ได้ ต้องรู้ว่าท่านเป็นวิญญาณอาวุธของกรงโดยกำเนิด เดิมทีก็ต้องการแหล่งพักพิงเพื่อความอยู่รอด ตอนนี้กรงได้รับความเสียหายสาหัส หากท่านสังหารหลิ่วหมิงที่นี่จริงๆ เกรงว่าท่านก็ต้องเผชิญกับการแว้งกัดไม่น้อยเช่นกัน เมื่อถึงเวลานั้นเกรงว่าท่านก็ต้องหลับลึกเป็นเวลานานอีกครั้ง ทว่าถึงตอนนั้นจริงๆเจ้านายที่เหมาะสมคนต่อไปก็ไม่รู้ว่าจะได้พบอีกเมื่อใดแล้ว เมื่อหมัวเทียนเห็นเช่นนี้ก็กล่าวตอบไปด้วยใบหน้าเคร่งขรึมจริงจัง เมื่อบุรุษชุดเขียวได้ยินดังนั้นก็หันไปมองหลิ่วหมิง หลิ่วหมิงไม่คาดคิดว่าหมัวเทียนจะเสนอเงื่อนไขแลกเปลี่ยนเช่นนี้ขึ้นมาอย่างกระทันหัน จึงตกตะลึงเล็กน้อย จากนั้นก็เริ่มครุ่นคิดในใจอย่างรวดเร็ว แม้ในใจของหลิ่วหมิงผูกพันกับศักยภาพของกรงมิติเป็นอย่างยิ่ง แต่ตอนนี้อยู่ในช่วงวิกฤตเป็นตาย แน่นอนว่าจึงไม่ใช่เวลาที่จะมาวิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้แล้ว ดังนั้นหลังจากลังเลอยู่ครู่หนึ่ง หลิ่วหมิงก็พยักหน้าเป็นเชิงเห็นด้วยกับข้อเสนอของหมัวเทียน ในเมื่อเป็นเช่นนี้ข้าตกลงตามข้อเสนอนี้ในขณะนี้ แต่คำพูดไม่น่าฟังก็ยังคงต้องกล่าวเอาไว้ก่อน ขอเพียงพวกเจ้ามีความคิดเป็นอื่น ต่อให้ต้องทำลายกรงมิติจนและกลานเป็นผุยผง ข้าก็ไม่มีวันปล่อยให้พวกเจ้าหนีรอดไปได้ สีหน้าของบุรุษชุดเขียวแปรเปลี่ยนไป หลังจากครุ่นคิดอยู่เป็นเวลานานก็เอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงเนิบช้า พวกเราย่อมไม่ทำเรื่องที่เป็นการจุดไฟเผาตัวเองอย่างแน่นอน แต่ข้าก็ต้องเตือนท่านในที่นี้ไว้ประโยคหนึ่ง จงอย่าได้ลืมสถานะและความรับผิดชอบของตัวเอง หมัวเทียนเลิกคิ้วขึ้นข้างหนึ่งและกล่าวอย่างเย็นชา เรื่องนี้ไม่ต้องให้เจ้ามาตักเตือน บุรุษชุดเขียวเอ่ยตอบด้วยสีหน้าแข็งทื่อไร้อารมณ์ เมื่อเห็นว่าบรรลุข้อตกลงแล้ว คนทั้งสามที่อยู่ในกรงมิติก็ถอนมือเรียกเวทกลับไปโดยพร้อมเพรียงกัน ประกายแสงวิญญาณทั้งหลายและหมอกต่างๆที่แผ่ปกคลุมไปทั่วพื้นที่กรงทั้งหมดก็ค่อยๆจางหายไป ในเวลาไม่นานกรงมิติก็กลับคืนสู่สภาพปกติดังเดิม กำแพงมิติโปร่งแสงทรงครึ่งวงกลมที่ชำรุดเสียหายอย่างหนักโดยรอบ ก็ปรากฏให้เห็นอีกครั้ง หลิ่วหมิงถอนหายใจด้วยความโล่งใจคราหนึ่ง ขณะกำลังอ้าปากเพื่อสอบถามอันใดบางอย่าง กลับเห็นบุรุษชุดเขียวที่อยู่เบื้องหน้าโบกแขนเสื้อเบาๆคราหนึ่ง หลิ่วหมิงเพียงรู้สึกว่าเบื้องหน้ามีแสงสว่างวาบขึ้น เมื่อกลับมามองเห็นทิวทัศน์เบื้องหน้าได้อย่างชัดเจนอีกครั้ง กลับพบว่าตนเองได้ออกจากกรงมิติแล้ว และมาปรากฏตัวอยู่ในป่าศิลาที่รกร้างแห่งหนึ่ง ในขณะนี้ ในทะเลวิญญาณของหลิ่วหมิงมีฟองอากาศสีขาวฟองหนึ่ง ซึ่งก็คือฟองอากาศลึกลับฟองนั้น เพียงแต่ในขณะนี้ หลิ่วหมิงและฟองอากาศลึกลับนี้ไม่ได้มีสายสัมพันธ์เกี่ยวข้องกันอย่างใกล้ชิดเหมือนเคยอีกต่อไป หลิ่วหมิงถอนหายใจยาวออกมาด้วยความเสียใจเล็กน้อย ขณะเดียวกันก็มีร่องรอยความรู้สึกโล่งใจปรากฏขึ้นบนใบหน้าของหลิ่วหมิง แม้สูญเสียความช่วยเหลือจากฟองอากาศลึกลับไปแล้ว แต่ก็ไม่มีความรู้สึกร้อนรนกังวลใจที่อาจถูกสูบพลังปราณจนเหือดแห้งได้ทุกเมื่อเหมือนก่อนหน้านี้แล้ว ทั่วร่างพลันรู้สึกผ่อนคลายขึ้นอย่างมาก ทว่าในเวลาต่อมา หลิ่วหมิงพลันขมวดคิ้วมุ่นขึ้นมา เพียงเห็นว่าในห้วงปราณรับรู้ของตนเอง ไม่รู้ว่ามีเม็ดสีเทาเล็กๆที่ไม่โดดเด่นสะดุดตาเม็ดหนึ่งปรากฏขึ้นตั้งแต่เมื่อใด ซึ่งได้ปลดปล่อยปราณปีศาจเที่ยงแท้อันบริสุทธิ์อย่างยิ่งเสี้ยวหนึ่งออกมาอย่างเลือนราง หลิ่วหมิงขมวดคิ้ว จากนั้นจึงเอ่ยปากร่ายเวทสองสามบทอย่างแผ่วเบา ทันใดนั้นพลังปราณบริสุทธิ์ขุมหนึ่งก็ปะทุขึ้นมาจากทะเลวิญญาณ พุ่งเข้าไปในห้วงปราณรับรู้ในพริบตา และห่อหุ้มเม็ดสีเทานั้นเอาไว้ ทว่าเม็ดสีเทานั้นกลับไม่มีความเคลื่อนไหวแม้แต่น้อย และยอมให้พลังปราณขุมนี้ห่อหุ้มเอาไว้แต่โดยดี ราวกับไม่สนใจแม้แต่น้อย เมื่อเห็นเช่นนี้ ดวงตาของหลิ่วหมิงก็เปล่งประกายเจิดจ้า แก่นปราณขาวดำสองสีภายในร่างพลันเปล่งประกายแสงสว่างไสว เส้นสายฟ้าห้าสีเรียวบางสายหนึ่งปรากฏขึ้นในทันใด และโคจรไปตามแขนขาและโครงกระดูกของหลิ่วหมิง เม็ดสีเทานั้นดูเหมือนตื่นตระหนกเล็กน้อย ทว่านอกจากหมอกสีเทาเจือจางที่ห่อหุ้มอยู่บนพื้นผิวด้านนอกแล้วก็ไม่มีความผิดปกติอื่นใดเกิดขึ้น ผู้อาวุโส ท่านหลบซ่อนอยู่ในห้วงปราณรับรู้ของผู้เยาว์โดยไม่ละอายใจเช่นนี้ หรือท่านต้องการให้ข้าลงมือขับไล่ท่านออกมาโดยสูญเสียทั้งสองฝ่ายเช่นนั้นหรือ หลิ่วหมิงกล่าวด้วยน้ำเสียงทุ้มลึก เฮ้อเฮ้อ ข้าไม่ต้องการเข้าไปอยู่ในกรงขังมืดมิดที่ไม่รู้วันเวลานั่นอีกต่อไปแล้ว เจ้าวางใจได้ ข้าอยู่ที่นี่ย่อมไม่เป็นภัยคุกคามต่อเจ้าอย่างแน่นอน ซุ้มเสียงของหมัวเทียนกล่าวออกมาจากเม็ดสีเทา ผู้อาวุโส ท่านทำเรื่องเช่นนี้โดยไม่ได้รับอนุญาต ตอนนี้ต่อให้ท่านกล่าวโน้มน้าวอันใดอีก ข้าก็ไม่เชื่อแล้ว หลิ่วหมิงกล่าวด้วยใบหน้าที่ไม่แสดงอารมณ์ หึหึ เจ้าคิดลงมือกำจัดข้าจริงหรือ เจ้าต้องรู้ไว้ว่าขณะที่เสี้ยวดวงจิตของข้าผสานเข้าไปในร่างของเจ้า ข้าก็ได้ฝังรอยประทับชีวิตไว้ในตัวเจ้าแล้ว รอยประทับชีวิตหรือ เมื่อหลิ่วหมิงได้ยินเช่นนี้ก็มีสีหน้าเปลี่ยนไปเล็กน้อย จากนั้นก็ทำท่าวาดมือและไร้เวทบางอย่างอยู่ในใจ เป็นไปตามที่คาดไว้ หลิ่วหมิงค้นพบว่ามีการเชื่อมโยงอันบางเบาอย่างหนึ่งเกิดขึ้นระหว่างวิญญาณของตนเองกับเม็ดสีเทา ซึ่งไม่เคยปรากฏขึ้นก่อนหน้านี้ มิผิด เป็นรอยประทับวิญญาณร่วมเป็นร่วมตาย ฮ่าฮ่าแม้ร่างแปลงปีศาจได้ช่วยให้ความแข็งแกร่งของเจ้าเพิ่มพูนขึ้นอย่างใหญ่หลวงในช่วงหลายปีมานี้ แต่ก็ทำให้รอยประทับนี้ค่อยๆแข็งแกร่งและเติบโตขึ้นทีละน้อย และค่อยๆผสานรวมกับวิญญาณของเจ้าโดยไม่รู้ตัว ดังนั้นแม้ตอนนั้นข้าได้เรียกเสี้ยวดวงจิตกลับมาแล้ว ทว่ามันได้ก่อตัวเป็นรอยประทับร่วมเป็นร่วมตายกับวิญญาณของเจ้าขึ้นมาแล้ว ขณะที่เสี้ยวดวงจิตของข้าออกไป ก็เพียงเคลื่อนไหวลงมือบางอย่าง ดังนั้นเจ้าจึงไม่สามารถตรวจจับได้ หากมิใช่ข้าประสงค์ออกไปด้วยตนเอง มิเช่นนั้นหากคนใดคนหนึ่งสิ้นชีพ ดวงวิญญาณของอีกคนก็จะสูญสลายไปจากโลกนี้โดยสิ้นเชิงเช่นกัน หมัวเทียนกล่าวพร้อมกับหัวเราะเบาๆ แทนที่จะปล่อยให้ชะตากรรมของตนเองอยู่ในกำมือของคนอื่น ข้าก็ไม่สนใจที่จะลงมือแตกหักกับท่านทันที เมื่อหลิ่วหมิงฟังจบใบหน้าก็เปลี่ยนเป็นเย็นชาและกล่าวออกมาทันที ดูเหมือนว่าการวางแผนเตรียมการไว้ล่วงหน้าให้มากขึ้นอีกหน่อย น่าจะเป็นทางเลือกที่ชาญฉลาดอย่างแท้จริง หมัวเทียนกล่าวพึมพำกับตัวเอง คำพูดนี้หมายความว่าอย่างไร การแสดงออกของหลิ่วหมิงแปรเปลี่ยนไป เช่นนี้ก็แล้วกัน พวกเรามาทำข้อตกลงกันอีกครั้งเป็นอย่างไร หมัวเทียนเงียบงันไปครู่หนึ่ง จากนั้นจึงเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงที่เปลี่ยนไป โอ้ผู้เยาว์ขอล้างหูน้อมรับฟังแล้ว หลิ่วหมิงขมวดคิ้ว ในดวงตามีแววลังเลใจสายหนึ่งว่าผ่าน แต่ก็กลับมาเป็นปกติในทันที เจ้าเพียงแค่รับปากช่วยข้าหลอมสร้างกายเนื้อขึ้นมาใหม่อีกครั้ง และในระหว่างนี้ก็ยินยอมให้ข้าอาศัยอยู่ในร่างของเจ้าชั่วคราว ข้าสามารถรับรองต่อเจ้าได้ว่า ไม่เพียงแต่จะช่วยให้เจ้าบรรลุสู่ระดับเชี่ยวชาญมหัศจรรย์ได้เท่านั้น แต่ยังให้ความช่วยเหลือเจ้าในเรื่องอื่นๆอีกด้วย ข้อตกลงนี้เป็นอย่างไร คำพูดของหมัวเทียนแฝงในดึงดูดใจเป็นอย่างยิ่ง ข้อตกลงนี้แม้ฟังแล้วดูดี แต่หากไม่มีข้อผูกมัดอันใดเกรงว่าเมื่อถึงเวลานั้น ข้อตกลงนี้ก็เป็นเพียงคำพูดเพ้อฝันเท่านั้น หลิ่วหมิงกล่าวอย่างเฉยเมย เจ้าระมัดระวังเช่นนี้ข้าก็รู้สึกอุ่นใจแล้ว ข้าสามารถทำพันธสัญญามืดกับเจ้าอีกก็ได้ เช่นนี้น่าจะช่วยคลายความกังวลใจของเจ้าลงได้กระมัง ส่วนเจตนาที่ต้องการขับไล่ข้าออกไปจากร่างของเจ้าในตอนนี้ เจ้าก็อย่าได้คิดอีกเลย หมัวเทียนกล่าวด้วยน้ำเสียงจริงจัง เอาเถิดหากมีการรับรองด้วยพลังแห่งพันธสัญญา ข้ารับปากท่านก็ได้ หลังจากหลิ่วหมิงครุ่นคิดอยู่ครู่ใหญ่ ในที่สุดก็กัดฟันผงกศีรษะตกลง จากนั้นหลิ่วหมิงก็ดีดนิ้วไปในความว่างเปล่าคราหนึ่ง เส้นสายฟ้าห้าสีทั่วร่างสั่นไหวเล็กน้อย และพุ่งหายเข้าไปในแก่นปราณทันที จากนั้นหลิ่วหมิงเพียงรู้สึกว่า เม็ดสีเทาในห้วงปราณรับรู้ของตนเองสั่นไหวเล็กน้อย และแบ่งออกเป็นสองส่วน ครึ่งหนึ่งกระโดดออกมานอกร่าง และแปลงเป็นร่างมนุษย์สวมชุดสีดำผู้หนึ่ง หลิ่วหมิงหลับตาลงโดยไม่ลังเลแม้แต่น้อย และเริ่มขั้นตอนการทำพันธสัญญา หลังจากแสงสีดำสองสายแทรกหายเข้าไปในหว่างคิ้วของคนทั้งสองแล้ว หมัวเทียนก็เอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงราบเรียบ ตอนนี้ข้าใช้ดวงจิตและชะตาชีวิตทำพันธสัญญาเรียบร้อยแล้ว เช่นนี้เจ้าคงวางใจได้แล้วกระมัง เมื่อหลิ่วหมิงเห็นเช่นนี้ก็พยักหน้า ในใจก็รู้สึกผ่อนคลายขึ้น ตอนนี้คนทั้งสองถูกผูกมัดให้ร่วมเป็นร่วมตายด้วยกัน และยังผูกพันกันด้วยพลังแห่งคำสาบาน เชื่อว่าหมัวเทียนคงไม่มีความคิดอื่นใดอีก หลิ่วหมิงสูดหายใจเข้าลึกๆเฮือกหนึ่ง แล้วเริ่มกวาดตาสำรวจสภาพแวดล้อมรอบด้านอย่างระมัดระวัง ทว่ากลับมองเห็นสภาพแวดล้อมของป่าศิลาแห่งนี้รกร้างว่างเปล่า รอบด้านไม่เห็นต้นไม้สูงใหญ่แม้แต่น้อย บางครั้งก็เห็นพุ่มไม้ทรุดโทรมหลายต้นที่ปกคลุมด้วยหมอกสีเทากลุ่มหนึ่ง สิ่งที่แปลกประหลาดที่สุดก็คือ ที่นี่เต็มไปด้วยปราณปีศาจหนาแน่นล่องลอยอยู่ทั่วทุกหนแห่งในบรรยากาศ หลิ่วหมิงขมวดคิ้ว รีบแผ่ปราณรับรู้ออกไปทันที ไม่จำเป็นต้องตรวจสอบแล้ว ถ้าไม่มีสิ่งใดผิดพลาด ตอนนี้พวกเราน่าจะอยู่ที่แผ่นดินหมื่นปีศาจ หมัวเทียนราวกับไม่ได้รู้สึกประหลาดใจอันใด จึงกล่าวด้วยน้ำเสียงราบเรียบอย่างยิ่ง แผ่นดินหมื่นปีศาจ แผ่นดินที่ปีศาจครอบครองอยู่นั่นหรือ เหตุใดท่านจึงมั่นใจเช่นนี้ แม้น้ำเสียงของหลิ่วหมิงดูสงบเยือกเย็น แต่เมื่อได้ยินเช่นนี้ก็อดมีสีหน้าซีดขาวไม่ได้ ในเมื่อตอนนี้พวกเราอยู่ที่นี่แล้ว ข้าก็จะบอกความจริงกับเจ้า ขณะที่หลัวโหใช้อาคมต้องห้ามของกรงเคลื่อนย้ายเจ้าข้ามมิติในตอนนั้น ข้าฉวยโอกาสลอบกระทำการบางอย่างให้ส่งตัวเจ้ามาที่นี่ กระดูกมือท่อนนั้นเป็นเพียงวัตถุตั้งต้นเท่านั้น วัตถุดิบสำคัญทั้งหมดในการหลอมสร้างร่างปีศาจขึ้นมาใหม่นั้น มีเพียงต้องกลับมาที่แผ่นดินหมื่นปีศาจแห่งนี้เท่านั้น จึงจะสามารถรวบรวมได้ครบถ้วน หมัวเทียนกล่าว ในเมื่อท่านได้วางแผนไว้แล้วข้ากล่าวมากไปก็ไร้ประโยชน์ ทว่าในระหว่างที่ข้าช่วยท่านสอหาวัตถุดิบสำคัญในการหลอมสร้างร่างปีศาจ หวังว่าท่านอย่าได้ลืมคำสัญญาของท่าน ใบหน้าของหลิ่วหมิงแปรเปลี่ยนไปหลายครั้ง จากนั้นก็ทำได้เพียงแค่หัวเราะออกมาอย่างไม่พอใจเท่านั้น นี่ย่อมแน่นอน ทว่าก่อนอื่นข้าขอมอบสิ่งนี้ให้เจ้าก่อน หมัวเทียนยิ้มเล็กน้อยแล้วโบกมืออย่างกระทันหัน ลำแสงสีดำสายหนึ่งสว่างวาบขึ้นและลอยเข้าไปในมือของหลิ่วหมิง หลิ่วหมิงเพียงรู้สึกถึงสัมผัสเย็นยะเยือกระลอกหนึ่งแทรกซึมเข้าไปในมือ เมื่อกวาดตามองก็รู้สึกตกตะลึงในใจ สิ่งนี้คือแผ่นศิลาขนาดเท่าฝ่ามือที่มีความประณีตและวิจิตรบรรจงอย่างยิ่งชิ้นหนึ่ง โดยครึ่งหนึ่งโปร่งใสแวววาวราวกับหยก และอีกครึ่งหนึ่งดำสนิทราวกับหมึก ส่วนตรงกลางเป็นนาฬิกาทรายสีทองลูกหนึ่ง และมีลายเส้นสีม่วงที่มองเห็นได้อย่างเลือนรางแผ่กระจายไปทั่วทั้งแผ่น แผ่นจารึกขุนเทียน ดวงตาของหลิ่วหมิงเป็นประกาย และมีสีหน้าประหลาดใจปรากฏขึ้นบนใบหน้า มิผิด สิ่งนี้คืออาวุธวิเศษคู่ชีพที่ข้าเคยหลอมสร้างก่อนหน้านี้ แต่ภายหลังมันถูกผสานรวมเป็นหนึ่งเดียวกับกรงด้วยเหตุผลบางประการ ตอนนี้ในเมื่อข้าหลุดพ้นออกมาจากกรงแล้ว แน่นอนว่าสมบัติชิ้นนี้ย่อมต้องติดตัวออกมาด้วย ตอนนี้ดวงจิตของเจ้ากับข้าเชื่อมโยงกันแล้ว การหลอมขัดเกลาสิ่งนี้ย่อมไม่น่ามีอุปสรรคแต่อย่างใด ซึ่งเพียงพอที่จะเพิ่มพูนความแข็งแกร่งให้เจ้าได้บางส่วน ต้องรู้ว่าระดับการบำเพ็ญเพียรของมนุษย์ปีศาจในแผ่นดินหมื่นปีศาจนั้น มิใช่สิ่งที่คนในระดับเดียวกันจากแผ่นดินอื่นจะทัดเทียบเปรียบได้ หมัวเทียนเอ่ยอธิบายด้วยน้ำเสียงเนิบช้า ขอบคุณมาก หลิ่วหมิงลูบไล้แผ่นจารึกขุนเทียนในมืออย่างนุ่มนวลแผ่วเบา ในที่สุดก็มีสีหน้าท่าทางผ่อนคลายลงเล็กน้อย อาจกล่าวได้ว่า แผ่นจารึกขุนเทียนถือเป็นสมบัติวิเศษที่สุดที่หลิ่วหมิงเคยพบเห็นมา เป็นรองเพียงกรงมิติเท่านั้น ในเมื่อมันเป็นอาวุธวิเศษคู่ชีพของคนระดับเชี่ยวชาญมหัศจรรย์เช่นหมัวเทียน นอกจากช่วยยกระดับความสามารถในการต่อสู้แล้ว เชื่อว่าย่อมต้องมีประโยชน์อันน่าอัศจรรย์อย่างอื่นอีกด้วย จบตอน ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดตอนสำคัญ หากมีความคิดเห็นอย่างไรสามารถแจ้งมาได้ ขอบคุณทุกกำลังใจที่กดติดตามค่ะ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป ขอบคุณและสวัสดีค่ะ